เดี๋ยวสิพามาเมืองหัวมันสำปะหลังครับ ก่อนที่เฮาจะกองนะครับแต่ละเหงาหัวน้อยหัวใหญ่มีความแตกต่างกันแนวใดนะครับเดี๋ยวพามาเมืองนะครับพูดคุยนำกันในคลิปนี้เลย ก่อนอื่น ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เอาสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับสวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับมื้อนี้วันที่4นะครับที่เขามาถอนมันสำปะหลัง เดี๋ยวพามาเบิ่งความแตกต่างเงาใหญ่ เงาหัวใหญ่เงาหัวน้อยนะครับมันแตกต่างแนวใดเฮาจะสังเกตแนวใดพี่น้องลองมาเบิ่ง คือเงานี่นี่โอ้โหผมว่าน่าจะได้ ผมว่ามีละเกือบ10โลบ่รู้คือกันก็ต้องไปสั่งอีกเทื่อนึงแต่ว่าโค่นต้น ใหญ่เป็นใหญ่เลย ใหญ่เป็นใหญ่เลยครับพี่น้องเฮ็ดได้แบบนี้บ่มีจักเหงาพี่น้องลองไปสำรวจเจ้าของมึงดูมีบ่แบบนี้ มีบ่ครับลองคอมเมนต์มาบอกเนี่ยมาเมืองเหงานี่อีกบัดเนี่ย เหงานี่ก็โค่นใหญ่คือกัน อันนี้ก็สิได้อยู่ประมาณ 4-5 โล น่าจะบ่ถึงครับประมาณ4โล อันนี้โค่นต้นก็ใหญ่คือกัน บริเวณนี้ใกล้สวนยางนะครับเป็นร่มไม้ก็ใหญ่ มันก็มีเทคนิควิธีอยู่ว่าเฮ็ดมันสำปะหลังนี้ พื้นที่ที่ว่าเป็นร่มเฮ็ดแนวใดใส่ปุ๋ยตัวท้ายครับมาเมืองเอานี่บัดนี้ โคนต้นใหญ่ครับ หัวใหญ่ อันนี้ได้บัดนี้ โคนต้นน้อยลงมากะ ก็น้อยลงคือกันครับ อันนี้นะจะเป็นปวกกิน ปวกกินปวกแทะเหลืออยู่2เหงาหัวมันสำปะหลังก็จะเป็นแนวนี้ครับ แต่ละเหงาแต่ละต้น ผลผลิตบ่เท่ากันดอกครับ นี่อันนี้ น้อย ตัวนี้ก็โค่นเกือบใหญ่มันอยากออกใหญ่แต่หัวก็น้อย ก็ถือว่าเกินคาดครับปีนี้ เกินคาดบ่คิดว่ามันสิได้ประมาณนี้ก็ เฉลี่ยผมว่าน่าจะประมาณ4ตันต่อไร่ อันนี้ประมาณคร่าวๆก็รอรุ่นเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผลสรุปสิออกมาเป็นแนวใด นี่ อันนี้คือพันธุ์เกษตรศาสตร์50ครับ นี่ พันธุ์เกษตรศาสตร์50บริเวณนี้นะครับมันจะมี เน่าหลายแต่ปีนี้หน่อยลง เบิ่งอันนี้ ใหญ่เป็นใหญ่ครับใหญ่เป็นใหญ่ แต่บ่ค่อยเน่าอันเน่านั่นอยู่หั่น นั่น อันนี้คือเน่า เน่านี่ อันนี้ก็เอาก็ถือว่าได้อยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่เกินคาดครับ ผ่าน บ่คิดว่ามันจะได้ถึงขนาดนี้นะครับ เห็นหัวมันสำปะหลังแล้วก็มีแห้งระบาดนี่ตอนแรกก็เห็นหัวมันสำปะหลังหน่อยๆมาสำรวจเบิ่ง โอ้ยคานเด้ เห็นหัวมันหมองก็คือเอาเดี๋ยวพามาเมืองพันธุ์พวงเพชรครับ นี่ บริเวณนี้จะเป็นพันธุ์พวงเพชร นี่ครับ อันนี้พวงเพชร หัวมันจะมีความแตกต่าง ตัวนี้จะเป็นแบบ เขาเอ่นว่าเป็นกรวยนะครับ กรวยยาวแล้วก็ปลายแหลม นี่ครับ เป็นกรวยครับ เกษตรศาสตร์มันจะแหลมปิดไปเลย นี่พวงเพชร กะ เพิ่นนี่น่าจะบ้าปุ๋ยนะครับ โอ้โหย ไอ้เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ หัวเดียวนี่ หัวเดียวผมว่าน่าจะมีไปแล้ว 3 โล พันธุ์นี่เหมือนกันกับไอ้น้ำหนักเนาะ ตัวนี้มันให้ผลผลิตหัวสดดี แล้วก็น้ำหนักหัวดี จะต่างกันกับเกษตรศาสตร์ เกษตรศาสตร์นี่ซึ่งน้ำหนักจะเบากว่า ถ้าปริมาณหัวซ้ำๆกันนะครับ ตัวนี้หนักคือกัน หนักคือกัน แต่ว่ามันจะมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ แป้งบ่ได้นะครับ เห็นเขาเจ้าบอกว่าตัวนี้สูงสุดอยู่ประมาณ 24-25% แป้งนะครับ ประมาณนี้ เหง้าน้อยเหง้าใหญ่ครับ โคนใหญ่ โคนใหญ่ หัวใหญ่ โคนน้อย โคนน้อย หัวน้อย นี่เห็นบ่ แท้ที่จริงมันจะเป็นหัว แต่มันเป็นติ่ง ปุ๋ยบ่พอ ปุ๋ยบ่พอ คลิปที่แล้วนะครับ ผมลงไปเนี่ย ผมได้อ่านคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับ แต่ว่าผมตอบเพิ่นไปแล้วนะครับ ถือว่าเป็นความรู้เลย ต้นทุน ต้นทุนนี่เป็นสิ่งสำคัญที่จะสามารถนำเทคนิคดีๆ หรือว่าวิธีการที่เกี่ยวกับมันสำปะหลัง แล้วเกิดผลสำเร็จ มันจะมาได้ก็ต่อเมื่อทุน มีทุนเท่านั้น ที่จะประสบผลสำเร็จได้นะครับ ที่จะก้าวไปอีกขั้นได้ ต้องมีทุน ต้องมีเงินแล้วว่าง่ายๆ นี่ ประมาณนี้แหละครับ เหง้าน้อยเหง้าใหญ่ ถ้าเกิดว่าเฮาสิเฮ็ดให้ได้ทุกเหง้า คือเจ้าต้องดูแลให้มันได้ทุกเหง้า บ่แม่นว่าปลูกมื้อนี้มื้ออื่นย่างหนี อีกปีหนึ่งค่อยมาเจอกัน โอ้ย แบบนั้นผมว่าหลุบครับ หลุบเป็นหลุบ อันนี้พันธุ์พวงเพชร พันธุ์พวงเพชรขวดมาสองสามแถว อันนั้นจะเป็นเกษตรศาสตร์สามแถวนะครับ อันนี้สิเอาให้มันพอลด แต่ว่าผมว่าน่าจะเกินแล้วนะครับ เกินแล้ว เอา มีประมาณนี้ครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม ผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย